การค้นพบความสุขที่แท้จริงนั้นมิใช่การแสวงหาสิ่งใดจากภายนอก หากแต่เป็นการเดินทางเข้าสู่ภายใน เพื่อทำความเข้าใจธรรมชาติของสรรพสิ่งและจิตใจของเราเอง หนทางสู่ความสงบเยือกเย็นที่ยั่งยืนนั้น ได้รับการชี้แนะมานานนับพันปี ในคำสอนอันลึกซึ้งของพระพุทธองค์ ซึ่งเป็นหลักธรรมที่ว่าด้วยการปล่อยวาง และการใช้ชีวิตด้วยความสงบ การเข้าใจและน้อมนำหลักธรรมเหล่านี้มาปฏิบัติในชีวิตประจำวัน จะนำพาเราไปสู่การปลดเปลื้องจากความทุกข์ และสัมผัสกับความสุขที่แท้จริง ซึ่งมิได้ผันแปรไปตามกาลเวลาและสถานการณ์ภายนอก ในท่ามกลางความวุ่นวายของโลกปัจจุบัน หลายคนแสวงหาความสุขจากวัตถุ ยศถาบรรดาศักดิ์ ชื่อเสียง หรือความสัมพันธ์ที่สมบูรณ์แบบ ทว่าบ่อยครั้ง ความสุขเหล่านั้นเป็นเพียงภาพลวงตา ชั่วครั้งชั่วคราว และเปลี่ยนแปลงไปไม่จีรังยั่งยืน เมื่อสิ่งที่ยึดมั่นถือมั่นเปลี่ยนแปลงไป เราก็พลันประสบกับความผิดหวัง ความทุกข์ และความเศร้าโศกเสียใจ หลักธรรมสำคัญที่จะช่วยให้เราก้าวข้ามความผันผวนเหล่านี้ได้ คือการทำความเข้าใจในธรรมชาติของไตรลักษณ์ อันประกอบด้วย อนิจจัง ทุกขัง และอนัตตา ซึ่งเป็นแก่นแท้แห่งความจริงที่พระพุทธองค์ทรงค้นพบ และทรงชี้ทางไว้ให้กับมวลมนุษย์ หลักธรรมพื้นฐานที่สำคัญประการแรกคือ อริยสัจสี่ อันได้แก่ ทุกข์ สมุทัย นิโรธ และมรรค อริยสัจสี่เป็นความจริงอันประเสริฐที่บ่งชี้ถึงสภาพแห่งทุกข์ สาเหตุแห่งทุกข์ การดับทุกข์ และหนทางแห่งการดับทุกข์ การทำความเข้าใจอริยสัจสี่อย่างลึกซึ้ง จะเป็นประตูบานแรกที่เปิดไปสู่การปล่อยวาง และการใช้ชีวิตอย่างสงบสุข ทุกข์ คือสภาพที่ไม่อาจทนอยู่ได้ ความไม่สบายกายไม่สบายใจ ความไม่เที่ยงแท้ของสิ่งต่างๆ สมุทัยคือเหตุแห่งทุกข์ ซึ่งมักเกิดจากตัณหาหรือความทะยานอยาก และอุปาทานหรือความยึดมั่นถือมั่น นิโรธ คือการดับทุกข์ เป็นภาวะแห่งความสงบสุขที่แท้จริง และมรรคคือหนทางแห่งการดับทุกข์ อันได้แก่อริยมรรคมีองค์8ซึ่งเป็นข้อปฏิบัติที่นำไปสู่การสิ้นทุกข์ จากอริยสัจสี่เราจะเข้าสู่หลักไตรลักษณ์ที่ลึกซึ้งยิ่งขึ้น นั่นคือ อนิจจัง ทุกขัง และอนัตตา ซึ่งเป็นคุณลักษณะ3ประการของสิ่งทั้งปวงในโลก ไม่ว่าจะเป็นรูปธรรมหรือนามธรรม อนิจจังหมายถึงความไม่เที่ยง ความไม่คงที่ ทุกสิ่งทุกอย่างมีการเปลี่ยนแปลงอยู่เสมอ ไม่มีสิ่งใดคงอยู่ในสภาพเดิมได้ตลอดไป ไม่ว่าจะเป็นร่างกายของเรา อารมณ์ ความรู้สึก ความคิด ผู้คนรอบข้าง หรือสิ่งของที่เราครอบครอง ทุกสิ่งล้วนอยู่ในกระแสแห่งการเปลี่ยนแปลง ไม่เว้นแม้แต่ความสุขที่เราพยายามยึดไว้ เมื่อเราเข้าใจความจริงข้อนี้ เราจะเริ่มเห็นว่าการยึดมั่นในสิ่งใดสิ่งหนึ่ง ย่อมนำมาซึ่งความทุกข์ เพราะเมื่อสิ่งนั้นเปลี่ยนแปลงไป หรือไม่เป็นไปตามที่เราต้องการ เราก็จะต้องประสบกับความผิดหวังและความเศร้าโศก ความจริงที่ว่าอนิจจังคือความไม่เที่ยงแท้ของสรรพสิ่ง เป็นกุญแจสำคัญสู่การปล่อยวางที่แท้จริง ทุกขังคือสภาพแห่งความทุกข์ ความไม่พึงพอใจ ความไม่สบายกายไม่สบายใจ ซึ่งเกิดขึ้นจากการที่สิ่งทั้งปวงเป็นอนิจจัง เมื่อเรายึดมั่นในสิ่งที่ไม่เที่ยง เราจึงประสบกับทุกข์ เพราะสิ่งที่เรายึดมั่นนั้นไม่สามารถตอบสนองความต้องการของเราได้อย่างถาวร การเกิด แก่ เจ็บ ตาย ล้วนเป็นทุกข์ ความพลัดพรากจากสิ่งที่รัก การประสบกับสิ่งที่ไม่รัก ความไม่ได้สิ่งที่ปรารถนา ล้วนเป็นทุกข์ แม้แต่ความสุขทางโลกที่เราแสวงหา ก็เป็นทุกข์ในตัวเอง เพราะความสุขนั้นไม่เที่ยงแท้ เมื่อมันสิ้นสุดลง เราก็ต้องกลับมาแสวงหามันอีกครั้ง หรือเมื่อมันเปลี่ยนไป เราก็ย่อมรู้สึกทุกข์ การทำความเข้าใจทุกขังไม่ใช่เพื่อให้เราจมดิ่งในความทุกข์ แต่เพื่อให้เราเห็นความจริงว่า การยึดติดกับสิ่งใดสิ่งหนึ่งนั้น เป็นหนทางแห่งทุกข์ และเมื่อเราเห็นความจริงนี้ เราจึงจะสามารถค้นหาหนทางที่จะพ้นจากทุกข์ได้ อนัตตาคือความเป็นอนัตตา ความไม่มีตัวตนที่แท้จริง ไม่มีแก่นสาร ไม่ใช่ของเรา ไม่ใช่ตัวเรา ไม่ใช่ของตัวเรา สิ่งทั้งปวงล้วนเกิดขึ้น ตั้งอยู่และดับไปตามเหตุปัจจัย มิได้มีตัวตนที่เที่ยงแท้เป็นแก่นสาร การยึดมั่นในอัตตาหรือตัวตนของเราว่าเป็นของเที่ยงแท้ เป็นอิสระและเป็นศูนย์กลางของทุกสิ่ง ย่อมนำมาซึ่งความทุกข์อย่างใหญ่หลวง เพราะอัตตาที่เรายึดมั่นนั้นก็เป็นอนิจจังและทุกขังเช่นกัน เมื่อเราเข้าใจอนัตตา เราจะเริ่มปล่อยวางความยึดมั่นในตัวตน ความคิดเห็นของเรา และเริ่มเห็นความเชื่อมโยงของทุกสิ่งในจักรวาล การเข้าใจอนัตตาเป็นหัวใจของการปล่อยวางอย่างแท้จริง เพราะเมื่อไม่มีตัวตนที่แท้จริงให้ยึดมั่น ทุกข์ทั้งหลายก็ย่อมไม่มีที่เกาะเกี่ยว นอกจากหลักไตรลักษณ์แล้ว พรหมวิหารสี่อันได้แก่ เมตตา กรุณา มุทิตา อุเบกขา ก็เป็นหลักธรรมสำคัญที่จะช่วยให้เราใช้ชีวิตได้อย่างสงบสุข เมตตาคือความปรารถนาให้ผู้อื่นมีความสุข ความปรารถนาดีต่อสิ่งมีชีวิตทั้งหลาย โดยไม่เลือกที่รักมักที่ชัง
การแผ่เมตตาอย่างตนเองและผู้อื่นช่วยชำระจิตใจให้บริสุทธิ์ ลดความโกรธ ความเกลียดชัง และสร้างความรู้สึกอบอุ่นภายใน กรุณาคือความสงสาร คิดจะช่วยให้ผู้อื่นพ้นจากความทุกข์ เมื่อเห็นผู้อื่นเป็นทุกข์ ก็เกิดความรู้สึกอยากช่วยเหลือ อยากแบ่งเบาภาระ ความกรุณาช่วยลดความเห็นแก่ตัว และเสริมสร้างความสัมพันธ์ที่ดีกับผู้อื่น มุทิตาคือความยินดีเมื่อผู้อื่นได้ดี มีความสุขหรือประสบความสำเร็จ การฝึกมุทิตาช่วยขจัดความอิจฉาริษยา และความรู้สึกไม่ดีต่อความสำเร็จของผู้อื่น และอุเบกขา คือความวางเฉย ความเป็นกลาง ไม่ยึดมั่นถือมั่นในสุขและทุกข์ วางใจเป็นกลางต่อสรรพสัตว์และสรรพสิ่ง วางใจเป็นกลางเมื่อเห็นสิ่งที่ไม่พึงพอใจ หรือไม่พึงพอใจเกิดขึ้น อุเบกขามิใช่ความเย็นชา แต่เป็นการวางใจอย่างเข้าใจในกฎแห่งกรรม และธรรมชาติของสิ่งต่างๆ ไม่หวั่นไหวไปตามกระแสโลก หลักพรหมวิหารสี่เหล่านี้ เมื่อนำมาปฏิบัติอย่างต่อเนื่อง จะช่วยสร้างภูมิคุ้มกันทางจิตใจ ทำให้เราสามารถเผชิญหน้ากับสถานการณ์ต่างๆ ในชีวิตได้อย่างสงบเยือกเย็น และมีสติ ที่มาของหลักธรรมเหล่านี้ล้วนมีรากฐานมาจากประสบการณ์การตรัสรู้ของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า เมื่อพระองค์ทรงออกผนวชเพื่อแสวงหาทางพ้นทุกข์ หลังจากทรงบำเพ็ญเพียรอย่างหนัก และทรงค้นคว้าทดลองแนวทางต่างๆ มากมาย ในที่สุด พระองค์ก็ทรงค้นพบหนทางสายกลาง มัชฌิมาปฏิปทา ซึ่งเป็นแนวทางที่ไม่สุดโต่งไปทางใดทางหนึ่ง ไม่ใช่การทรมานตนเองจนเกินไป และไม่หมกมุ่นอยู่กับกามสุข พระองค์ทรงตรัสรู้ความจริงอันประเสริฐแห่งอริยสัจสี่และคุณลักษณะแห่งไตรลักษณ์ภายใต้ต้นพระศรีมหาโพธิ์ การตรัสรู้ของพระองค์มิใช่การรับรู้จากเทพเจ้า หรืออำนาจภายนอกใด ๆ หากแต่เป็นการค้นพบด้วยปัญญาญาณอันบริสุทธิ์ของพระองค์เอง ที่ทรงเห็นแจ้งในธรรมชาติของทุกสิ่งอย่างลึกซึ้ง และปราศจากอคติ คำสอนของพระองค์จึงเป็นคำสอนที่สามารถพิสูจน์ได้ด้วยการปฏิบัติ และประสบการณ์ตรงของแต่ละบุคคล ไม่ใช่เพียงความเชื่อที่เลื่อนลอย หลักธรรมที่ทรงแสดงไว้นั้นเป็นสากล สามารถนำไปประยุกต์ใช้ได้กับทุกยุคทุกสมัยและทุกเชื้อชาติ โดยไม่จำกัดอยู่กับศาสนาใดศาสนาหนึ่งโดยเฉพาะ ในการประยุกต์ใช้หลักธรรมเหล่านี้ในชีวิตประจำวัน เราสามารถเริ่มต้นจากการฝึกสังเกต และพิจารณาความไม่เที่ยงของสิ่งต่างๆ รอบตัวอย่างสม่ำเสมอ ลองสังเกตการเปลี่ยนแปลงของสภาพอากาศ อารมณ์ของเราที่ผันผวนไปมา ความคิดที่เกิดขึ้นแล้วดับไป ร่างกายที่เปลี่ยนแปลงไปตามกาลเวลา แม้กระทั่งสิ่งของที่เราเคยคิดว่ามีค่ามากที่สุดก็ย่อมเสื่อมสภาพไปตามเวลา เมื่อเราเห็นความไม่เที่ยงของสิ่งเหล่านี้บ่อยเข้า จิตใจของเราก็จะเริ่มคลายความยึดมั่นถือมั่นลงไปทีละน้อย เราจะเริ่มเข้าใจว่าไม่มีสิ่งใดที่สามารถยึดไว้ได้อย่างถาวร การฝึกปล่อยวางไม่ได้หมายถึงการละทิ้งความรับผิดชอบ หรือการไม่ใส่ใจสิ่งใด ๆ แต่เป็นการเข้าใจว่าผลลัพธ์ของสิ่งที่เราทำนั้นมิได้ขึ้นอยู่กับเราเพียงผู้เดียว มีปัจจัยมากมายที่เกี่ยวข้อง เราจึงควรทำหน้าที่ของเราอย่างเต็มที่ด้วยสติปัญญา แต่ขณะเดียวกันก็พร้อมที่จะยอมรับผลลัพธ์ที่อาจไม่เป็นไปตามที่เราคาดหวังได้ นี่คือการปล่อยวางอย่างแท้จริง การยอมรับความจริงที่ว่าทุกสิ่งเปลี่ยนแปลงทำให้เราไม่จมดิ่งเมื่อเจอความผิดหวัง ไม่ยินดียินร้ายจนเกินไปเมื่อเจอความสำเร็จ และสามารถดำเนินชีวิตต่อไปได้ด้วยความสงบ การใช้ชีวิตอย่างสงบยังสามารถทำได้ด้วยการฝึกเจริญสติในทุกๆ อิริยาบถ ไม่ว่าจะเป็นการเดิน การยืน การนั่ง การนอน การรับประทานอาหาร หรือแม้กระทั่งการพูดและการฟัง การมีสติอยู่กับปัจจุบันขณะจะช่วยให้จิตใจของเราไม่ฟุ้งซ่าน ไม่ติดอยู่กับอดีต หรือกังวลกับอนาคตทำให้เราสามารถสัมผัสกับความสงบภายในได้ ณ ที่นี้และเดี๋ยวนี้ การฝึกพรหมวิหารสี่ก็เป็นสิ่งสำคัญยิ่งในการสร้างความสุขและความสงบให้กับตนเองและผู้อื่น ลองเริ่มต้นด้วยการแผ่เมตตาให้กับตนเอง ปรารถนาให้ตนเองมีความสุข ปราศจากความทุกข์ หลังจากนั้นจึงแผ่เมตตาไปยังคนใกล้ชิด ผู้คนที่เรารัก และขยายออกไปสู่ผู้คนทั่วไป สรรพสัตว์ทั้งหลาย ฝึกกรุณาเมื่อเห็นผู้อื่นกำลังลำบาก ฝึกมุทิตาเมื่อเห็นผู้อื่นประสบความสำเร็จ และฝึกอุเบกขาเมื่อเผชิญกับสถานการณ์ที่ยากลำบาก หรือเห็นสิ่งที่ไม่เป็นไปตามที่ปรารถนา การฝึกฝนเหล่านี้จะช่วยให้จิตใจของเราอ่อนโยนขึ้น เปิดกว้างขึ้น และมีภูมิคุ้มกันต่ออารมณ์ด้านลบต่างๆ ได้ดียิ่งขึ้น เพื่อให้เห็นภาพชัดเจนขึ้น ลองพิจารณาตัวอย่างเหล่านี้ เคยมีเรื่องเล่าของหญิงชราคนหนึ่งที่ใช้ชีวิตอย่างลำบากมาตลอดชีวิต เธอมีทรัพย์สมบัติเพียงน้อยนิด และต้องทำงานหนักเพื่อเลี้ยงชีพ แต่เธอกลับดูมีความสุขและสงบกว่าคนร่ำรวยหลายคน เมื่อมีคนถามถึงเคล็ดลับ เธอตอบว่า ฉันไม่เคยยึดติดกับสิ่งใดเลย ไม่ว่าจะเป็นความสุขที่ได้มา หรือความทุกข์ที่ผ่านเข้ามา ฉันรู้ว่าทุกสิ่งล้วนผ่านไปเหมือนสายน้ำ
ฉันจึงเพียงแค่เฝ้ามองมันไหลไป ไม่คิดจะกอบโกย ไม่คิดจะกักเก็บ และไม่คิดจะต่อต้าน หญิงชราผู้นี้เข้าใจหลักอนิจจังและอนัตตาโดยธรรมชาติ เธอไม่ยึดติดในวัตถุสิ่งของ แม้จะมีความสุขเล็กน้อยจากการทำงาน เธอก็ไม่ยึดไว้ เมื่อต้องเผชิญกับความยากลำบาก เธอก็เข้าใจว่ามันเป็นเพียงช่วงเวลาหนึ่งที่จะผ่านไป ทำให้เธอสามารถใช้ชีวิตได้อย่างสงบ ไม่หวั่นไหวไปกับความผันผวนของโลกภายนอก อีกเรื่องหนึ่ง เป็นเรื่องของชายหนุ่มผู้ประสบความสำเร็จในหน้าที่การงานอย่างสูง เขามีทุกสิ่งที่หลายคนปรารถนา ทั้งเงินทอง ชื่อเสียง และตำแหน่งที่สูงส่ง แต่เขากลับรู้สึกว่างเปล่า และไม่มีความสุขที่แท้จริง วันหนึ่ง เขาได้พบกับพระอาจารย์รูปหนึ่ง และได้เล่าความทุกข์ของตนให้ฟัง พระอาจารย์จึงสอนให้เขาฝึกเจริญสติ และพิจารณาไตรลักษณ์ ชายหนุ่มเริ่มจากการสังเกตความคิดและอารมณ์ของตนเอง เขาพบว่าความคิดและอารมณ์เหล่านั้นเกิดขึ้นแล้วดับไปอย่างรวดเร็ว ไม่คงที่และไม่สามารถควบคุมได้ เมื่อเขาเริ่มเห็นความไม่เที่ยงของสิ่งเหล่านี้ เขาก็เริ่มคลายความยึดติดในตำแหน่งหน้าที่ และชื่อเสียงที่เขาเคยยึดมั่น เมื่อเขาไม่ยึดติด เขาก็รู้สึกอิสระมากขึ้น ไม่ต้องกังวลว่าคนอื่นจะมองเขาอย่างไร ไม่ต้องพยายามพิสูจน์ตัวเองตลอดเวลา เขากลับมาใช้ชีวิตอย่างเรียบง่ายมากขึ้น ให้เวลากับครอบครัว และช่วยเหลือผู้อื่นโดยไม่หวังผลตอบแทน เขากล่าวว่า เมื่อผมปล่อยวางจากสิ่งที่เคยคิดว่าเป็นความสุข ผมกลับพบว่าความสุขที่แท้จริงนั้น ไม่ได้อยู่ที่สิ่งเหล่านั้นเลย แต่อยู่ที่ความสงบภายในใจของผมเอง นี่คือตัวอย่างของการประยุกต์ใช้หลักธรรมเข้ากับการใช้ชีวิตที่หรูหราฟุ่มเฟือย แต่ขาดความสุข และกลับมาพบความสงบที่แท้จริงได้ ด้วยการเข้าใจธรรมชาติของชีวิตและปล่อยวาง
นอกจากนี้ยังมีเรื่องเล่าของหญิงสาวคนหนึ่ง ที่เผชิญหน้ากับการสูญเสียคนรักอย่างกระทันหัน เธอจมดิ่งอยู่ในความโศกเศร้าอย่างแสนสาหัส ไม่สามารถทำใจยอมรับความจริงได้ เธอรู้สึกเหมือนโลกทั้งใบพังทลายลง จนกระทั่งเธอได้มีโอกาสฟังธรรม และเรียนรู้เรื่องอนิจจัง ทุกขัง และอนัตตา จากเดิมที่เธอพยายามจะยึดติดกับภาพความทรงจำเก่าๆ และปฏิเสธความจริงของการพลัดพราก เธอก็เริ่มเข้าใจว่าทุกสิ่งในโลกนี้ล้วนเป็นอนิจจัง ไม่เที่ยงแท้ แม้กระทั่งความรักและความผูกพันที่เคยมี ก็ไม่อาจคงอยู่ตลอดไปในรูปเดิม เธอยังได้ฝึกแผ่เมตตาและกรุณาให้กับตนเอง และคนรักที่จากไปทำให้จิตใจของเธออ่อนโยนลง ความเศร้าโศกค่อยๆคลี่คลายลง เธอไม่ได้ลืมเลือนคนรัก แต่เธอสามารถยอมรับความจริงของการจากไปได้ ด้วยความสงบและเข้าใจว่าความรักที่แท้จริงมิได้ขึ้นอยู่กับการครอบครองหรือการอยู่ร่วมกันทางกายภาพเสมอไป แต่เป็นการอยู่ในความทรงจำที่ดี และการแผ่เมตตาถึงกันอย่างไม่มีที่สิ้นสุด เธอสามารถดำเนินชีวิตต่อไปได้ ด้วยหัวใจที่สงบและเข้มแข็งกว่าเดิม นี่คือพลังของการเข้าใจหลักธรรม และนำมาใช้เยียวยาจิตใจ ในยามที่ต้องเผชิญกับความสูญเสียครั้งใหญ่ ข้อคิดและการปฏิบัติเพื่อค้นพบความสุขที่แท้จริง และใช้ชีวิตอย่างสงบสุข สามารถทำได้ดังนี้ เริ่มต้นด้วยการฝึกเจริญสติในชีวิตประจำวันอย่างสม่ำเสมอ กำหนดลมหายใจเข้าออกอย่างรู้ตัว รู้สึกตัวถึงการเคลื่อนไหวของร่างกายในทุกย่างก้าว รู้สึกตัวถึงรสชาติของอาหารแต่ละคำ หรือรู้สึกตัวถึงเสียงต่างๆ ที่ผ่านเข้ามาในส่วนประสาท การฝึกเช่นนี้แม้เพียงไม่กี่นาทีในแต่ละวัน ก็จะช่วยให้จิตใจของเราอยู่กับปัจจุบัน ไม่ฟุ้งซ่าน และมีความสงบมากขึ้น ถัดมาคือการพิจารณาไตรลักษณ์อย่างต่อเนื่อง เมื่อใดที่เราเกิดความยึดมั่นถือมั่นในสิ่งใดสิ่งหนึ่ง ไม่ว่าจะเป็นสิ่งของ ผู้คน หรือแม้กระทั่งความคิดของเราเอง ให้ลองหยุดและพิจารณาว่าสิ่งนั้นเป็นอนิจจังหรือไม่ มันจะคงอยู่ตลอดไปได้จริงหรือ เมื่อมันเปลี่ยนแปลงไป เราจะทุกข์หรือไม่ และสิ่งนี้เป็นตัวตนที่แท้จริงของเราหรือไม่ การพิจารณาเช่นนี้จะช่วยให้เราคลายความยึดมั่นถือมั่นลงไปได้ และพบกับความอิสระทางใจมากขึ้น การฝึกพรหมวิหารสี่เป็นอีกหนึ่งแนวทางปฏิบัติที่สำคัญยิ่ง ลองตั้งใจแผ่เมตตาให้กับตนเองและผู้อื่นในทุกเช้า ปรารถนาให้ทุกสรรพสัตว์มีความสุข ปราศจากความทุกข์ ปราศจากเวรภัย ปราศจากความพยาบาทเบียดเบียน ปราศจากความลำบากกายลำบากใจ รักษาตนให้มีความสุข ปฏิบัติกรุณาด้วยการให้ความช่วยเหลือผู้อื่นเท่าที่เราจะทำได้ เมื่อมีโอกาส ฝึกมุทิตาด้วยการชื่นชมยินดีกับความสำเร็จของผู้อื่นจากใจจริง และฝึกอุเบกขาด้วยการวางใจเป็นกลาง เมื่อเผชิญกับสถานการณ์ที่เราไม่สามารถควบคุมได้ หรือเมื่อเห็นความแตกต่างหลากหลายของผู้คนและเหตุการณ์ต่างๆ การฝึกฝนเหล่านี้จะช่วยพัฒนาจิตใจของเราให้เป็นผู้ให้ มีเมตตา มีความสุขที่ได้เห็นผู้อื่นเป็นสุข และมีจิตใจที่มั่นคงไม่หวั่นไหวไปตามกระแสโลก นอกจากนี้
การสร้างนิสัยแห่งการปล่อยวาง ยังรวมถึงการเรียนรู้ที่จะปล่อยวางความคาดหวัง การปล่อยวางความต้องการที่จะควบคุมทุกสิ่งทุกอย่าง การปล่อยวางจากอดีตที่เราไม่สามารถแก้ไขได้ และการปล่อยวางจากอนาคตที่เราไม่สามารถคาดเดาได้อย่างสมบูรณ์แบบ การยอมรับในความไม่แน่นอนของชีวิต การยอมรับในสิ่งที่เราไม่สามารถเปลี่ยนแปลงได้ เป็นก้าวสำคัญสู่การปล่อยวางที่แท้จริง การฝึกฝนตนเองให้เป็นผู้มีสติ มีปัญญา และมีความเมตตาอยู่เสมอ จะช่วยให้เราสามารถใช้ชีวิตได้อย่างสงบสุข ไม่ว่าสถานการณ์ภายนอกจะเปลี่ยนแปลงไปอย่างไร ความสุขที่แท้จริงมิได้อยู่ที่การมีทุกสิ่งที่เราต้องการ แต่อยู่ที่การเรียนรู้ที่จะพอใจในสิ่งที่เรามี และการปลดปล่อยตนเองจากความยึดมั่นถือมั่นทั้งปวง การเดินทางเพื่อค้นพบความสุขที่แท้จริงนี้ เป็นการเดินทางที่ยาวนาน และต้องอาศัยความเพียรพยายามอย่างต่อเนื่อง แต่ผลลัพธ์ที่ได้คือความสงบภายในที่มั่นคง ไม่สั่นคลอนไปกับโลกธรรมทั้งปวง เป็นความสุขที่เกิดจากการเข้าใจธรรมชาติของชีวิตและธรรมะอย่างถ่องแท้ ขอให้ทุกท่านจงประสบความสำเร็จในการค้นพบความสุขที่แท้จริงนี้ ด้วยการปล่อยวางและใช้ชีวิตอย่างสงบสุขในทุกๆวันเทอญ